สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับจากพิรชัชศักยบุตร Channel
Okay. Yeah.
EP นี้นะครับเรามาดูความคืบหน้านะครับ เหลือเวลากี่วันนะครับ ในการ ผลัดฟ้องฝากขัง จากพนักงานสอบสวนนะครับที่นำ ลุงพลเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ไป ขอศาลฝากขัง ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้เรียกว่าเป็นวันที่ 14 สิงหาคม นับไปนับมาก็เรียกว่านะครับ เหลือเวลาอีก 9 วันครับผม หมายความยังไงครับ 9 วันในความหมายนี้หมายความว่า นะครับ เงื่อนไขก็คือนะครับทางปวิอาญานะครับเรียกว่า ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ควบคุมตัวนะครับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ เมื่อถูกจับวันที่ 2 มิถุนายนใช่ไหมครับนะเรียกว่าสามารถควบคุมตัวได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมง นะจากนั้นนะครับจะต้องผลัดฟ้องฝากขัง นะไปที่ศาลนะครับ เรียกว่านะครับ นำตัวผู้ต้องหาไปที่ศาลนะครับ ส่วน ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ว่า ผู้ต้องหาสามารถประกันตัวในชั้นศาลได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็เรียกว่า ติดคุก จากนั้นเป็นต้นไปนะครับระหว่างที่รอ ฟ้องศาลเนี่ยเขาเรียกว่ารอฟ้องศาลเนี่ย นะครับกฎหมายให้เงื่อนไขไว้ว่าสามารถผลัดฟ้องฝากขังได้7ผลัด ผลัดละ 12 วัน ก็แสดงว่าพนักงานสอบสวนนะครับ มีสิทธิ์ควบคุมตัวผู้ต้องหา ในระหว่าง เตรียมเอกสารที่จะฟ้องศาลเนี่ยนะครับส่งฟ้องศาลเนี่ยนะครับ 84 วัน นี่แหละครับ เรื่องของเรื่องนะครับ จาก 84 วันครับ <coughs> ตอนนี้ถ้านับวันนี้นะฮะคือวันที่ 14 สิงหาคม 2564 เหลือเวลาอีก 9 วันครับ มันแป๊บแป๊บเดียวเองนะครับเหลือเวลาอีก 9 วันนะครับ ก็จะครบผลัดฟ้องฝากขัง มันสำคัญอย่างไรบ้าง ถ้ามันครบแล้วมันมีผลอะไรไหม ครับ ในความเป็นไปของเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราดูเนื้อหานะ การที่พนักงานสอบสวนจะออกหมายจับใครเนี่ยนะครับ มันต้องมีเหตุผลเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่า บุคคลนั้น คือผู้กระทำผิด นะครับ การที่จะรวบรวมให้เสร็จสมบูรณ์ของสำนวนเนี่ยนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อสมบูรณ์แล้วบุคคลคนนั้นจะอยู่ที่ไหน เผื่อเขาเป็นผู้ต้องหาผู้กระทำจริง อาจจะ เกิดความกลัวแล้วหนีไปเมื่อไหร่ก็ได้หนีไปไหนไม่มีใครรู้ การตามตัวก็ยากก็จะเป็นปัญหาต่อพนักงานสอบสวนอีก ดังนั้นนะครับโดยถือปฏิบัติก็คือ ต้อง นะครับสามารถทราบชัด ด้วยหลักฐานนั่นนะครับว่า บุคคลใดจะเป็นผู้กระทำผิดนะครับ ในคดีนั้นก็ต้องขอหมายจับก่อนเพื่อ หนึ่ง เผื่อคนนั้นมีอิทธิพลมากนะครับ ถ้าจะไม่ถูกจับอาจจะไป ลุกไปรามไปทำลายหลักฐาน นะครับหรือไป ยุ่งเหยิงในพยานนี่แหละครับ อันที่สองโดยมากก็จะอ้างถึงการไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งจะตามตัวไม่ได้เมื่อจะจับใครถ้าเขาไม่อยู่ นะ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนั่นนะครับ นี่คือสิ่งที่มีเหตุให้ต้องขอหมายจับ นะครับบุคคลนะครับที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้ทำผิดต้องมีหลักฐานน่าเชื่อถือพอสมควรแล้วนะ เมื่อหมายจับ ได้รับหมายจับมาก็เรียกว่า ต้องดำเนินการจับกลุ่มตัวแล้วก็ส่งฟ้องพนักงานสอบสวนนะครับ ผู้ถูกจับกลุ่มตัวหรือผู้ต้องหานะ ก็สามารถนะครับยื่นหลักฐานขอ ปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนได้ นะครับ เช่นในคดี นี้นะครับ ตำรวจนะครับได้คัดค้านการประกันตัวลุงพลในชั้นนี้นะครับ ก็ต้องรอต่อไปก็คือ รอช่วงตำรวจจะ ผลัดฟ้องฝากขังที่ศาลในวันแรก ดังนั้นลุงพลก็จะมีโอกาสที่จะขอยื่นประกันตัวในชั้นศาล นะครับ ก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้ครับ ลุงพลได้ ประกันตัวในชั้นศาลได้สำเร็จนะครับ จึงไม่มีการติดคุก ไม่มีการนอนในคุกอีกต่อไป นะครับ นั่นคือการประกันตัวชั่วคราวประกันตัวชั่วคราวในความหมายนี้หมายความว่า ระหว่างรอฟ้องศาลเนี่ยผู้ต้องหาก็ มา อยู่ข้างนอกปกติใช้ชีวิตปกติตามเงื่อนไขที่ได้วางไว้ นะครับ นะ ในเวลา 84 วันนี้ พนักงานสืบสวนพนักงานสอบสวนเองก็จะต้อง เตรียมนะครับที่จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อทำการส่งนะครับหรือสั่งฟ้องไปยังอัยการนะครับ แล้วก็ให้อัยการนะครับตรวจสอบนะครับในสำนวนให้มั่นใจ นะครับ ถ้าเชื่อว่าคนนี้เป็นคนผิดจริง ตามสำนวน สอบสวนเรียบร้อยตามกระบวนการ อัยการก็จะ นัดหมาย บุคคลหรือผู้ต้องหานะครับ เรียกว่าเข้าพบนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ ทำการ ฟ้องศาล นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นในระหว่าง 84 วัน อาจจะไม่ถึง 84 วันก็ได้ อาจจะเรียบร้อยดีทำสำนวนเสร็จ สั่งฟ้องเสร็จอัยการตรวจสอบจนมั่นใจแล้ว อาจจะภายใน 60 วันก็ได้ แต่ไม่เกิน 84 วัน นะครับ แล้วถ้าเกิน 84 วันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับปกติครับเพราะว่า ผู้ต้องหาไม่ได้ อยู่ในคุก ผู้ต้องหาไม่ได้อยู่ในคุก ผู้ต้องหาอยู่ข้างนอก ก็แค่มันถึงเวลาแค่นั้นเองก็ตำรวจก็ ไม่สามารถไปควบคุมตัวบุคคลนี้ได้นะครับ ไม่สามารถควบคุมตัวบุคคลนี้ได้ ก็ถือว่าก็อยู่ ที่เดิมปกตินั่นแหละครับ แล้วสำนวน ยังไม่เสร็จสิ้นนะ จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนนะครับ นะ แล้วคดีนี้มีคดีนี้โดยเฉพาะคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับเรียกว่ามีอัตราโทษรุนแรงนะครับ มีอายุความ 20 ปี นะ20 ปีนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ เมื่อนะครับผู้ต้องหาได้ หลุด ในการ เขาเรียกว่าผลัดฟ้องฝากขังหลุดในการควบคุมตัวหรือฝากขังถ้าติดคุกอยู่ก็เรียกว่า ต้องปล่อยตัว ปล่อยตัวนะครับ รอจนกว่าพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานจบ พยานหลักฐานเสร็จ นะครับ นานขนาดไหนได้ไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้ อันนี้ก็ตอบไม่ได้ คงไม่ขนาดว่า รอ นะครับ สำนวนหรือรอข้อมูลจน ครบ เวลา 20 ปีจนเรียกว่าลุงพลเองก็ หลุดหรือหมดอายุความ และ ถ้าลุงพลไม่ใช่คนผิดแต่แรก แต่คนฆ่าทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็จะพลอยได้ นะสิ่งเหล่านี้ด้วยก็คือ คดีนี้มันหมดสิ้นอายุความ ไม่สามารถไปจับใครได้ในคดีนี้อีกก็เรียกว่า น้องเขาตายฟรี ประมาณนี้นะ ตายฟรีนะครับอ่ะ ถ้าจะปล่อยไปอย่างนี้มันจะได้ไหมเนี่ย ก็กระบวนการมันไม่ก้าวหน้า มันจะอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนเท่านั้น ยังไม่ถึงอัยการเลย ถ้าไม่ถึงอัยการเมื่อไหร่จะได้ฟ้องลุงพลนะ ถ้า ยังไม่ถึงอัยการแล้วเมื่อไหร่อัยการจะเห็นฟ้องหรือไม่เห็นฟ้อง นะครับผู้ต้องหานะครับ มันก็ค้างเติ่งอย่างเงี้ย มันค้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่คงไม่เป็นอย่างนี้มั้งครับเพียงแต่เราพูดไปเฉยๆนะ อาจจะเป็นไปได้ว่า ใช้เวลาอีกสักระยะ จนมีหลักฐานชัดเจนว่า ผู้ต้องหาเป็นไปตามข้อกล่าวหา3ข้อนั้น หรือจะเพิ่มข้อกล่าวหาใหม่ก็แล้วแต่ แล้วก็ส่งไปตามลำดับ นะครับ เวลาเรื่องไปอยู่ในชั้นอัยการคงไม่นานมั้งครับนะครับว่าจะเห็นฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับถ้าเห็นฟ้องก็นะครับ แม้จะ ผู้ต้องหายังไม่ได้ติดคุกหรือไม่มีอะไรเรียบร้อยแล้วก็สามารถ เพราะยังอยู่ในลักษณะเป็นผู้ต้องหาอยู่ ก็จะมีหมายเรียกกันแล้วก็ดำเนินการต่อไปนำไปรับทราบ นะความคืบหน้าว่า ได้รับการ สั่งไม่ฟ้องหรือ มีความเห็นไม่ฟ้องหรือความเห็นฟ้องต่อไป นะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เร็วไม่ช้าสมมติว่ามันครบรอบ สมมุติว่ามันครบ 84 วันจริงๆแต่การทำงานการรวบรวมพยานหลักฐานยังมีต่ออาจจะผ่านไปอีกสักเดือน2เดือน นะครับ แล้วก็ ยื่นทางอัยการก็ทำตามขั้นตอนสมมติว่าฟ้อง นะครับ ผู้ต้องหาก็เป็น จำเลยในคดีนี้ทันที อยู่ระหว่างการต่อสู้ในชั้นศาล ต่อไป จะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้ จะ3 ปี 4 ปีหรือ 5 ปีก็ไม่รู้นะครับ จนกว่า จะมีการตัดสินเป็นที่สุด เช่นอาจจะไปจบที่ศาลฎีกา ถ้าไปจบที่ศาลฎีกาแสดงว่า ใช้เวลายาวนานนะครับ ถ้าผู้ต้องหาหลุดในชั้นนี้ล่ะ ถ้ากรณีลุงพลหลุดในชั้นนี้ ก็ลุงพลก็ พ้นมลทิน แล้วใครคือผู้ ทำให้น้องเสียชีวิต พนักงานสอบสวนจะไปทำยังไงต่อครับ จะไปเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีลุงพลมาเกี่ยวข้องแล้ว ต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ จึงจะสามารถเจอว่าใครเป็นผู้ต้องหา หรือใครเป็นผู้ต้องหาใหม่ ใครเป็นผู้กระทำผิดในครั้งนี้อีก นะครับ ก็ดำเนินการใหม่ทั้งหมด เพียงแต่ว่า จะ ทำให้ครบ1 ปีอีกเหมือนเดิมหรือไม่แล้วก็ เรียกว่าทำเรื่องนะครับ ประมาณว่าอันนี้จริงๆแล้วไม่สามารถหาผู้กระทำผิดได้ก็ต้องแขวนนะครับก็ต้องแขวน อันนี้คือแขวนนะครับไม่มีใครเป็นผู้กระทำผิดเลย หาไม่เจอเลยครับ ก็ต้องแขวนครับ แขวนและถ้าแขวนแบบนี้ จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ก็จบครับ ก็จบครับ มันจะหมดอายุความแน่นอนครับ คือไปสองมุมนี้ก็ น้องเขาตายฟรีนั่นแหละ แล้วจะทำอย่างไรจึงจะสามารถจับผู้ร้ายในคดีนี้ได้ครับ ท่านต้องช่วยกันนะสังคมต้องช่วยกัน หรือจะมีความพยายามที่จะทำให้เกิดการวินวิน มันเป็นไปได้ไหมครับ โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ